น้องโฟกัสจีระกุลงานนี้บอกเลยว่ามีการตัดพ้อกับชีวิตว่าปีนี้เป็นปีชงที่ที่ไม่ใช่ชงธรรมดาเป็นอภิมหาปีชงปีนี้เป็นปีอะไรของฉันก็ไม่รู้นะน้องโฟกัสบอกว่าเล่าเรื่องราวชีวิตตัวเองตัดพ้อแหละเธอโพสต์นะบอกว่าอภิมหาปีชงเริ่มต้นด้วยการทำธุรกิจก็เหมือนจะใหญ่เกินตัวไปหน่อยตามด้วยแมวทยอยป่วยเริ่มต้นแมวทั้งทั้งบ้านเป็นหวัดขายของก็ไม่ดีตามด้วยแมวเป็นนิ่วค่าไตขึ้นเข้าออกโรงพยาบาลเกือบทุกวันระยะเวลาเกือบสามเดือนสุดท้ายน้องต้องผ่าตัดย้ายท่อปัสสาวะมาที่ท้องหมดเงินไปเกือบสองแสนน้องตัวเล็กที่บ้านรับมาล่าสุดก็เป็นพยาธิเม็ดเลือดตัวซีดสุดๆไม่มีแรงต้องไปให้น้ำเกลือฉีดยาที่โรงพยาบาลทุกวันไปต่างประเทศก็โดนขโมยกระเป๋ากลับมาถึงไทยน้องตัวเล็กก็ตายทั้งนี้นั้นคือเป็นหวัดทั้งบ้านแล้วก็ติดจากไหนก็ไม่รู้ผ่านไปห้าวันแมวที่บ้านติดไข้หัดแมวต้องส่งน้องไปนอนโรงพยาบาล หมดโอกาสบอกเลยว่าเนี่ยตายแน่ๆเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณหมอบอกมาแมวที่บ้านทั้งหมดเสี่ยงติดไข้หัดแมวทำความสะอาดบ้านทั้งหลังเมื่อวานเพิ่งไปเยี่ยมน้องมาสองรอบวันนี้แมวที่เป็นหัดตายแล้วร้องไห้ทุกวันเครียดมากๆเลยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นรับมือไม่ไหวแล้วนะไม่มีแรงจะทำอะไรแล้วนะเศร้าอ่ะ นี่คือการตัดพ้อของน้องโฟกัสนะทั้งนี้ทั้งนั้นบอกเลยว่า ห้องข่าวบันเทิงเที่ยงเป็นกำลังใจให้โฟกัสนะแต่เรื่องราวต่างๆนานาเกิดขึ้นอย่าโทษทุกสิ่งทุกอย่างเลยถ้าเกิดว่าเราตั้งใจขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็งส่งใจให้เสมอและเรื่องราวต่างๆที่มันเป็นเรื่องร้ายขอให้มันผ่านไปไวๆส่งกำลังใจนะคะในหัวใจคนที่เลี้ยงสัตว์เหมือนกันเข้าใจเลยค่ะ